ไปดูที่ดินปอเนาะกันบ้างคดีการยึดที่ดินปอเนาะที่ปัตตานีนะคะซึ่งก็ถือเป็นที่ตั้งของโรงเรียนญิฮาดวิทยานะคะเรื่องนี้ดำเนินกันมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะซึ่งทางครอบครัวแวมานอนะคะที่ผ่านมาก็ยืนหยัดมาโดยตลอดนะคะบอกว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของตัวเองเพราะว่าก็เป็นมรดกที่ตกทอดมาถึงยาวนานแต่ว่าล่าสุดนะคะคดีนี้ปิดลงไปเพราะว่าศาลแพ่งมีคำสั่งริบที่ดินนะคะบอกว่าให้เป็นของแผ่นดินแล้วทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจนะคะบอกว่าไม่ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาแล้วก็เตรียมที่จะเก็บของออกจากที่ดินแล้วค่ะไปดูสำหรับวันที่ 15 ธันวาคมในช่วงที่ผ่านมานะคะที่ศาลแพ่งมีคำสั่งพิพากษาคดีนี้นะคะบอกว่าที่ดินซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนญิฮาดวิทยาหรือว่าปนญิฮาดเนื้อที่ 14 ไร่ 1 งาน 42 ตารางวาบอกว่าให้ตกเป็นของแผ่นดินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 เพราะว่าทรัพย์สินที่พูดถึงนี้นะคะเป็นการหนุนการก่อการร้ายบอกว่าใช้เป็นสถานที่ฝึกของนักรบในขบวนการแบ่งแยกดินแดนซึ่งอดีตครูใหญ่ของโรงเรียนก็คือนายดุลเลาะแวมะนอก็ถูกทางการฟ้องร้องกล่าวหาในคดีก่อการร้ายว่าเป็นกบฏแบ่งแยกดินแดนด้วยผลของคำพิพากษานะคะแน่นอนครอบครัวแวมะนอก็ไม่เข้าใจไม่ว่าจะเป็นนางยาวาฮีรวมถึงนายบัญญานะคะรวมถึงศิษย์เก่าของโรงเรียนประชาชนในพื้นที่ก็ไม่เข้าใจ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเข้าใจมาโดยตลอดนะคะว่าที่นี้เนี่ยเป็นที่ดินในเอกสารสิทธิ์ของนส.3แล้วเป็นมรดกที่ตกทอดกันมาถึง ฝั่งของคุณยาวาฮีกับพี่น้องรวม5คนไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของอดีตครูใหญ่โรงเรียนนะคะซึ่งอยู่ดีๆตอนหลังเนี่ยก็เป็นเขยมาแต่งงานกับคนในครอบครัวของแวมานอแต่ว่าสุดท้ายนะคะคำสั่งนี่ก็ออกมาแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ครับโดยหลังศาลแพ่งมีคำพิพากษานะครับศูนย์ทนายความมุสลิมกับหน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานก็ยื่นมือเข้าไปช่วยแหละครับแล้วก็ขอขยายเวลาการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลโดยกำหนดครับก็จะสิ้นสุดกันวันวาเลนไทน์หรือว่า 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าครอบครัวแวมานอครับบอกว่าไม่ยื่นอุทธรณ์แล้วแล้วก็เก็บข้าวของครับออกจากที่ดินที่เป็นที่ตั้งของโรงเรียนแหละครับก็เป็นบ้านที่เขาอยู่กันมานานหลายสิบปีช่วงที่ย้ายออกมาก็มีชาวบ้านแหละครับแล้วก็ศิษย์เก่าที่เคยศึกษาไปช่วยกันขนย้ายของแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจนะครับคุณบัญญาณครับก็ออกมาเล่าให้กับช่อง NOW26 นะครับบอกว่าหลังไปปรึกษาหารือกันในครอบครัวกลุ่มศิษย์เก่ากับชาวบ้านก็เห็นตรงกันบอกว่าให้ครอบครัวย้ายออกมาจากปอเนาะศิษย์เก่ากับชาวบ้านก็จะหาที่ดินให้ครอบครัวใหม่แล้วก็สร้างโรงเรียนใหม่ตามเจตนารมณ์ของบาบอนะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ควรจะจบได้แล้วไม่อยากจะอุทธรณ์เพิ่มที่ผ่านมาเครียดจริงๆได้รับความกดดันจากหลายฝ่ายนะครับทั้งๆที่อยากจะให้จบไปมากกว่านี้
ครับ ส่วนทางด้านคุณโสพลทิพย์บำรุงนะครับอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา2ภาค9นะครับก็บอกว่าถ้าครอบครัวแวมนอไม่ยื่นอุทธรณ์ก็ถือว่าคดีนั้นเดินทางมาถึงที่สิ้นสุดคำพิพากษานั้นมีผลทันทีกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับก็จะตกเป็นของรัฐหมายถึงรัฐเองก็จะเป็นเจ้าของแต่ว่าถ้าหากรัฐเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปใช้ประโยชน์นะครับก็คือประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ได้โดยไม่มีสิทธิ์ครอบครองก็คือถ้าพอถึงวันใดเนี่ยที่รัฐเขาต้องการกลับมาใช้ประโยชน์นะครับก็ต้องย้ายออกจากพื้นที่นี้ไปนะครับแต่คุณโสพลก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยแนวทางที่ดีสำหรับครอบครัวแวมนอนนะครับควรที่จะเดินหน้าต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมคือถ้าไม่ต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมก็ไม่มีช่องทางอื่นที่จะแก้ปัญหานี้ได้เลยครับ
ค่ะ